ตัวอย่างตัวดำเนินการทางคณิตศาสตร์ กำหนดค่าตัวแปร a เท่ากับ สิบห้า หาร ห้า print a กำหนดค่าตัวแปร p เท่ากับ หนึ่งแสนลบหกพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด print p และทำการกดรันได้เลยค่ะ กำหนดค่าตัวแปร h เท่ากับ สามร้อย เศษจากการหาร ห้าสิบ print h ทำการกดรันได้เลยค่ะ กำหนดค่าตัวแปร o เท่ากับ หก ยกกำลัง เก้า print o และทำการกดรันได้เลยค่ะ ตัวอย่างโจทย์ปัญหาตัวดำเนินการทางคณิตศาสตร์ หนึ่ง ถ้ามีสินค้าราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ซื้อ สาม ชิ้น จงหาผลรวมราคาที่ต้องจ่าย กำหนดค่าตัวแปร price เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบ quantity เท่ากับ สาม total price คูณ quantity print ราคาทั้งหมด total หน่วยเป็นบาท คำนวณคะแนนเฉลี่ยนักเรียน นักเรียนสอบได้ เจ็ดสิบห้า แปดสิบ และ เก้าสิบห้า จงหาค่าเฉลี่ย สกอร์หนึ่งเท่ากับ เจ็ดสิบห้า สกอร์สองเท่ากับ แปดสิบ สกอร์สามเท่ากับ เก้าสิบห้า Average สกอร์หนึ่งบวกสกอร์สองบวกสกอร์สามหารสาม print คะแนนเฉลี่ยนักเรียนเท่ากับ average ทำการกดรันได้เลยค่ะ หารเศษจากการแบ่งขนม ขนมมี ยี่สิบสาม ชิ้น แบ่งให้เพื่อน ห้า ชิ้นคนเท่าๆกัน จะเหลือเศษกี่ชิ้น Snack เท่ากับ ยี่สิบสาม Friend เท่ากับ ห้า Remain เท่ากับ Snack เศษจากการหาร Friend print เศษที่เหลือเท่ากับ Remain ชิ้น ทำการกดรันได้เลยค่ะ คำนวณหาพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้า สี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้าง แปด เซนติเมตร และยาว สิบสอง เซนติเมตร จงหาพื้นที่ Width เท่ากับ แปด Length เท่ากับ สิบสอง Area เท่ากับ Width คูณ Length ปริ้นพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้า เท่ากับ Area หน่วยเป็นตารางเซนติเมตรค่ะ และทำการกดรันได้เลยค่ะ ขอจบการยกตัวอย่างตัวดำเนินการทางคณิตศาสตร์เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ